สวัสดีครับนะวันนี้แหบก็จะมาสอนนะครับวิธีการ ทำนะครับในส่วนของตัว UI ใหม่ของตัวเกม Rainbow Six Siege ที่เข้ามาใหม่นะปัจจุบันนะเดี๋ยวจะมาสอนว่าทำยังไงนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายหรอกนะครับมา ไม่ให้เสียเวลานะครับเรารวดเร็วกันเลยจะได้รู้ด้วยว่าสวยยังไงนะครับสำหรับใน Steam นะครับในการที่จะเข้ามาทำนะครับก็คือเข้ามาที่หน้า Steam แล้วก็มาที่คลังเลยนะครับคุณสมบัติหรือว่า property นะ ก็เข้ามาปุ๊บก็ที่ทั่วไปเนี่ยแหละหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น general นะคือเข้ามาแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ นะ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยก็ จริงๆมันอาจจะปิดเลยก็ได้แต่ว่าของผมเองจะมีแบบสลับทีนึงแล้วค่อยปิด นะครับสำหรับใน Steam เนี่ยก็ทำแค่นี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของตัว Ubisoft นะ Ubisoft ก็ เข้ามาที่ตัว Ubisoft Connect นะครับแล้วก็ มากันที่ตัว Rainbow Six Siege เข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นเนี่ย property นะครับ property เสร็จแล้วก็จะมีคำว่า Game Run เนี่ยนะ ก็เข้ามา edit มันนะครับก็ใส่คำเดียวกันเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ เอาตัวข้อความนี้นะครับเอา ไว้ในข้างล่าง description นะครับใครที่ขี้เกียจพิมพ์ ตามที่เห็นก็ไป copy เอาครับง่ายดีนะครับก็กด save ไปอันนี้ก็จะง่ายกว่าหน่อยนะครับปกติเลยนะครับ หลังจากที่ทำกันเสร็จแล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันก่อนเพื่อความชัวร์ว่าไอ้ตัวนี้ มันจะติดหรือเปล่าซึ่งมันติดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันอีกนิดนึงนะครับก็คือเข้ามาที่ option ของตัวเกมนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็มาที่ตัว interface ตัวนี้นะก็หลักๆอยากให้เช็คตัวเข็มทิศครับของเกมนะครับบางคน off เอาไว้เพราะว่าไม่อยากจะเห็น บางคน on เอาไว้ก็คืออยากจะเห็นเข็มทิศอะไรก็ว่ากันไปซึ่ง ผม spoil นิดนึงก่อนเลยว่าตัวเข็มทิศเนี่ยค่อนข้างที่จะรกอยู่พอสมควร รกยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ นะครับนี่คือหน้าตาของตัว UI ใหม่นะครับ ซึ่งสีเนี่ยก็ สดใสดี นะให้ดูเลยนะครับ เราก็เริ่มกันจาก ด้านบนด้านบนยังดูปกตินะ จากด้านบนของจอเราก็ปกตินะครับไม่ได้มีอะไรแปลกไปมากนะครับ ส่วน UI ที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยคือด้านซ้ายเนาะด้านซ้าย ด้านล่างทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้นะครับซึ่งตัว UI ใหม่เองเนี่ยก็เป็นเลือดให้เห็นแล้วว่ามีเลือดเท่าไหร่เหลือเลือด100เหลือเลือด130หรืออะไรก็นะเหลือ1หรืออะไรก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับตรงนี้ไม่ได้เป็นบาร์แล้วนะครับส่วนตัวเข็มทิศที่ผมบอกไปที่บอกว่าค่อนข้างรกเนี่ยก็ดูดิครับดูมันรกไหมล่ะนะฮะ ก็ผมว่ามันรกพอสมควรเลยนะผมว่ามันเยอะไปหน่อยนะครับส่วนเนี่ย gadget เขาเรียก option ที่เรามีนะครับก็จะเป็น frag grenade มีโดรนเหลืออยู่2ตัว ตรงนี้ก็มองเห็นได้จากตรงนี้เลย นะครับ ก็ส่วน gadget ก็คือค้อนของตัว Sledge ที่ใช้อยู่ นะ ตรงนี้ก็มีขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกตัวอื่นๆ พวก Breaching Round ของแอดหรืออะไรเงี้ย ก็จะขึ้นเป็นจำนวนตัวเลขเลยนะครับ ว่าเหลือกี่อันนะครับ ก็ผมก็มองว่ามันก็ดีนะ ถือว่ามันค่อนข้างครบ อยู่พอสมควรสำหรับเรื่องของตัว gadget ต่างๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวปืนหลักนะครับปืนแรกนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ากระสุนเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ ยิงไปแล้วเหลือกี่นัดอะไรอย่างเงี้ยก็ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวปืนรองก็เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ ก็มีแค่นี้จริงๆจากที่เห็นนะ ส่วนตรง interface ตรงนี้ก็ ผมคิดว่า ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ มันจะเหมือนเดิมเลยด้วยซ้ำแล้วก็ หลายๆคนอาจจะขัดใจเหมือนกันนะสำหรับตัว patch ใหม่ที่อัพมานะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวกันเนาะหลายๆคนอาจจะชอบความทันสมัยมากขึ้นในหลายๆคนอาจจะชอบแบบความคลาสสิกของตัว Rainbow Six Siege ก็แล้วแต่เลยแต่ตรงกดแถบนี้ยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้นะฮะ ในอนาคตผมเชื่อว่าอาจจะมีกลับไปเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมได้ เป็นตัวเลือกให้กับคุณผู้ชม นะคนเล่นนะน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าโอ้ผมเปลี่ยนมาแล้ว ไม่สวยเลยครับ ก็ทำเหมือนที่ตอนแรกเลยครับ ตอนต้นคลิปครับ ก็คือไปกดลบออกแล้วก็เซฟให้มันเรียบร้อย แล้วก็ เข้าเกมตามปกติก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมนะ ปัจจุบันนะ แบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันเป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆ ในส่วนของตัว interface เนาะ เขาเรียก HUD HUD ใหม่ <laughs> interface อะไรล่ะ UI HUD นะ ก็มีแค่นี้แหละครับ ในส่วนของการเปลี่ยน UI HUD ใหม่ของตัวเกม Rainbow Six Siege นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ วิธี แบบนี้นะครับ อยากจะช่วยชงช่วยแชร์อะไรก็ฝากด้วยแล้วกัน ขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคลิปแนะนำอะไรใหม่ๆ หรือมีคลิปเล่น Rank หรืออะไรอย่างนี้ก็ติดตามมาด้วยแล้วกัน หรืออาจจะมีเกมใหม่ๆด้วยก็ฝากทุกคนไปด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะไปละสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ